เออ
เออสายบนสายบน
เอายังไงเอายังไง
เออถอดของนะนี่นี่นี่มายืนซ้ายบนคนนึง
เปิดสองตัวด้วยสองของอ่ะ
น้องเก่งน้องเก่งมายืนตรงผมยืนนะครับ
แก้วอย่าไปตี
ถอดของเลย
แก้วเออแก้วมายืนซ้ายบน
ดิดด้วยดิดดิดดิด
เบลล่ามาแล้วเบลล่า
ของ ของด้วย
ได้ถอดของด้วยไม่ต้องใส่อะไร
ของเลยน้องเก่งน้องเก่งยืนซ้ายล่างเดี๋ยวให้พี่ต้อมนะ
เฮ้ยถอด หมัดด้วยดิ ถอดอาวุธ
ถอดกระบองด้วย
ตามหายเอาเลยนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวดิเดี๋ยว
โดนระเบิดก็หมดดงอ่ะ
เฮ้ยห้ามพุดดิ้งห้ามแนบดิดก่อนเลยดิดก่อนเลย
ดิดเลย
เฮ้ยขอทราบอัตราเดิมพันก่อนอัตราต่อรองเป็นยังไง
เฮ้ยดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน
เปิดตัวดิน้องเก่งเปิดตัวน้องเก่งเปิดตัว
เปิดของด้วยเปิดของด้วย
พิมพ์บอก
ไม่เด้งเดี๋ยวก่อน
เปิดตัวเปิดตัว
อุ้ยใส่บาโปใส่แหวนอยู่
แหวนแหวน
เพนด้วย
อ่าหมดแล้วหมดแล้วทอมหมดแล้ว
ไอ้ตุกติกปรับปรับแพ้นะตุกติก
ซ้ายบน
เดิมพันยังไงเดี๋ยวก่อน
อย่าทำให้เสียสังกัด
เฮ้ยแก้วหนึ่งต่อสิบ
เก่งต่อหนึ่งลบสิบเลยเหรอเก่งต่อเยอะเลย
แทง
ความมึนไม่เป็นรองใครเว้ยคนนี้
เอายังเอายัง
เจอกับ
ไปยืนห่างๆยืนคนละมุมมาเด้
ดูขนาดแจกเม็ดยังไม่แจกพีทอ่ะ
ยืน
เฮ้ยห้ามพุดดิ้งนะ
ห้ามกดพุดดิ้ง
ห้ามกดอะไรเลยนะ skill ส่วนตัวอย่างเดียวนะของห้ามใส่
ดิสชุล่าสองตัว
พวกวิ่งผ่านนั่นนะ
ป่าอะไรป่าดิสเลย
ดิสไปแล้วนี่ดิสไปแล้วเนี่ย
โอเคพร้อม
เอ้ยออกมาออกมาอย่าออก
สามสาม
สามหายเริ่มได้
เฮ้ยน้องเก่งโชว์
หลาลง
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห
แก้วต่อเฮ้ยไม่ได้แนบนี่
นี่อะไรวะเอาใหม่ดิ
โอ้ย
อะไร
วะเฮ้ยไม่มีข้อข้ออ้างสำหรับผู้แพ้เปล่าคนละมุมดิมุม
เฮ้ยสแนปผมว่ามันดีนะป๋า
เฮ้ยอย่าสแนป
ไม่สแนปไม่สแนป
แล้วมันจอค้าง
นี่แม่งเล่นแบบไม่มีไอ้นี่ด้วยนะ
ไม่ไม่ต้องจับดำนะจับดำไม่เอา
เฮ้ยจับ
เฮ้ยจับดำได้
ไอ้มันไม่โกงอ่ะ
ไม่โกงไม่โกงไลซิ่งไม่ได้ดิ
ได้
ไลซิ่งได้
ต้องได้หมดเล่นแบบที่ผมเล่นมันนั้นนะสนุกอยู่
สกิลได้หมด
จังหวะจับแล้วไม่มันเลยจริงจังหวะจับก่อน
แก้วแก้วชิดขวาล่าง
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นดิพี่ไป
มันจับยากนะ
ไม่ต้องบอกว่าห้ามอะไรบ้างไงนับแล้วนับแล้ว
เอาห้ามตันแนบกับพุดดิ้งมาแล้ว
อ่าอ่า
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแก้วเล่นแบบไม่ว่ะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เอา
แก้วนึกไม่ออกเนี่ย
โอ้แล้วไปดินึกไม่ออกด้วยโอ้โหยัง
แก้วเล่นแบบ
นับไม่
เอาอาชู
ห้ามเฮลห้ามเฮล ดิก่อนดิก่อนมึงนับ
นับแล้วนับแล้ว
ได้แล้วได้แล้วลุยเลย ไปไป
เงี้ย
นี่
สแนปเฮ้ยเก๋ไม่ได้
อีกแล้วโอ้โหแม่ง
มวยนี่คุยไม่รู้เรื่อง
มันมั่ว ไม่เฮล
แพ้ฟาวแล้ว
ไม่เฮลดิไม่เฮล
แพ้ฟาวเปล่า
ห้ามเฮล
เหมือนดูกู
เฮ้ยคนนึงกัน
ปวดหัวเลย
โอ้โหแพ้
เอ้ยออกหน่อยตรงเนี้ย
มุมล่างออกไปมุมล่าง
ข้างบนข้างบน
อ๋อนอกแลนด์ยืนนอกแลน
เล่นตัวป๋องอะวีรบุรุษ
เออวีรบุรุษสตรีกับสิบแปดบวก
มุมมุมอ่ะมุมอ่ะวีรบุรุษอ่ะ นี่มาข้างๆเจ้าหญิงนี่
เขาบอกแป๊บด้วยป่ะเดี๋ยว
นับแล้วหายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังออกแป๊บ
อยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยที่หินมีคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หินอยู่นะ
ไปบ้านนุกก่อนไปบ้านนุกก่อน
ดิดดิดก่อนดิดก่อน ไอไอไอตรงกำแพงตั้งป้ายสกอร์คนเนี่ย
นี่ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งแล้ว
ข้างๆมันบัง
พี่กุ้งพี่กุ้งอยู่ข้างบนดีกว่าไปนั่งข้างบนอ่ะ
ก็ไปนั่งข้างบนอ่ะ ตั้งอ่ะสกอร์อ่ะ
เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไง
ปล่อยเลย
ไปนั่ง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 เลย
ไอ้โค้ด
แต่นั่งเร็ว
เฮ้ย
โค้ดโค้ด
เป็นไงเจอสเต็ปต่อย
งงงยังงงกันอยู่ยังงงกันอยู่
เฮ้ยอะไร
ตอนนี้ยังมี
เฮ้ย
กดผิดอ่ะดวนอ่ะ
เย้
สาม
ก็
สามในสอง
ไปเลย
เกมห้าเป็นห้าไปเลย
ห้าไปเลยห้าไปเลย
สามในห้าโอ้โหเรียกเลยนะ
โอ้โห
พร้อมนะครับพร้อมนะ
ติ้งมันก็หมดเลยรีบไรซิ่ง โดนดิดอยู่นะ
เอาเว้ยยังไง
เอาละ
แก้วยืนทำอะไรแก้วยืนทำอะไร
สามศูนย์
เอาอะไรวะ
ปิดกล่องหรือเปล่า
แก้วยืนไล่เป็นโอ้โหปวดหัวเลย
อะไรวะงงเลยว่ะ
กูหลอน
มือวางอันดับหนึ่ง
มือวาง
สามศูนย์แล้ว
คิว ซี ที
เนี่ยแหละคลิปวอลคิววันเนี้ย
เออคลิปวอลวันนี้แหละเอาถึงแล้ววันนี้แก้วติดฉากแน่นอนไม่ต้องห่วง
เกิด
เกิดแน่ห้าศูนย์
เอาแก้ว ต่อย
อะไรก็ได้นะ
ก็ให้นับกันดิค่อยไล่ skill ไหมเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
ไลซิ่งเตะนั่งก็ใช้ได้นะ
เออเตะนั่งดิ
นั่งก่อนได้
เตะนั่งเร็วเตะนั่ง
ยังไงยังไง
เอาเข้าสนามฟาวฟาว ต่อยผิดด้วย
รู้ว่าจะโดนต่อยแล้ววิ่งหนี
เฮ้ยไม่เอาได้ไงเนี่ย
แล้วเก่งไม่ได้เลยโอ้โห
กระโดดออกเวทีไปเลยอ่ะ
น้ำมาน้ำตาไหลเลย
มึงมามุกไหนเนี่ย
เอามั่ว